นะครับฝนเหมือนกัน ครับ
เขามาเล่นเรือใบกัน
<laughs> มีเรือใช่ครับเป็นเรือใบส่วนตัวนะครับนะฮะ ก็ล่องในทะเลสาบ ใหญ่มากนะครับ ดูลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราขึ้นที่ถึงยอดไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้ส่วนหนึ่งขณะข้างล่างยัง ลมแรงนะครับแต่ถ้าไม่มีลมนะตอนที่เราอยู่หิมะเนี่ยนะครับยังพอได้นะฮะนะครับแต่พอฉันเพลเสร็จพอออกมาปุ๊บนะครับ ลมแรงหนักขึ้นเลยนะ
ครับ
ก็โชคดีสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้บ้านเมืองไม่บอบช้ำเหมือนเบอร์ลินนะครับเหมือน โคโลนนะครับที่โดนช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ โดน bomb นะครับเนื่องจากว่าเขายึดถือความเป็นกลางมาตลอดนะครับประเทศนี้นะครับไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นะครับก็ถือว่าเป็นให้เป็นกลาง <laughs> นะครับ ก็เลยไม่ค่อยโดนบอม